ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเรา พันธกิจมานาประจำวันในคืนนี้ เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ เรากำลังรอการช่วยกู้จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในยามที่ปัญหาแสนหนักหน่วงขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่ง ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเสด็จมาพบเราด้วยพระเมตตาในค่ำคืนนี้ เราต้องการการช่วยกู้ การบรรเทา การเตือนใจถึงความรักอันไม่สิ้นสุดของพระองค์ โปรดฉุดเราขึ้นมาจากความสิ้นหวัง อย่าให้น้ำลึกมากล้นเหล่านี้ กลืนกินเราไป โปรดเติมเราด้วยความชื่นชมยินดี และความหวังที่เราพบได้แต่ในการทรงสถิตของพระองค์เท่านั้นผู้เขียนสดุดีบทที่ สามสิบแปด กล่าวไว้ในข้อที่ สาม ถึงข้อ ห้า และข้อ สิบห้า ดังนี้ เนื่องด้วยความโกรธของพระองค์ จึงไม่มีความปกติในร่างกายของข้าพระองค์ เนื่องด้วยความบาปของข้าพระองค์ จึงไม่มีความสมบูรณ์ในกระดูกของข้าพระองค์ เพราะความชั่วของข้าพระองค์ท่วมศีรษะ มันหนักเหมือนภาระซึ่งหนักเหลือเกินกำลังข้าพระองค์ เนื่องด้วยความเขลาของข้าพระองค์ บาดแผลของข้าพระองค์ จึงเน่าเหม็น ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ข้าพระองค์รอคอยพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านายพระเจ้าของข้าพระองค์ คือพระองค์ผู้ที่จะตรัสตอบข้าพระองค์ อาสาสมัครกู้ภัยสัตว์ บางทีก็พบกับแกะที่หลงหายออกจากฝูงมาเป็นเวลายาวนาน แกะตัวหนึ่งถูกถ่วงด้วยขนหนาสกรปรก ที่จับตัวกันเป็นก้อน หนักถึง สามสิบห้า กิโลกรัม การตัดขนหนาหนักเป็นเรื่องเจ็บไม่สนุกเลยสำหรับมัน แต่เมื่อขนสั้นเบาสบายแล้ว แกะตัวนั้นก็สามารถกินอิ่มนอนหลับ กลับขึ้นมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่ง คุณรู้สึกถูกถ่วงด้วยภาระหนักหรือไม่ในคืนนี้ ดาวิด ผู้เขียนสดุดีเข้าใจเป็นอย่างดีถึงความเจ็บปวดจากภาระหนัก เข้าใจความรู้สึก เหมือนหลงทางอยู่ และร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง พระองค์เทหัวใจออกมาเป็นสดุดีบทที่ สามสิบแปด ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าฟัง อย่างไรก็ตาม พระองค์อธิษฐานด้วยความหวังเช่นกันว่า ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ข้าพระองค์รอคอยพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย พระเจ้าของข้าพระองค์ คือพระองค์ผู้ที่จะตรัสตอบข้าพระองค์ เวลาที่เรารู้สึกเหมือนมีภาระหนักถ่วงอยู่ ไม่ว่าจะทางร่างกาย จิตใจ หรือความรู้สึกก็ตาม พระเจ้ายังคงอุทิศพระองค์ทำพันธกิจกู้ภัยที่พระองค์วางแผนไว้ ตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงสร้างเรา ข้าแต่องค์เจ้านาย ผู้ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์ ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด กษัตริย์ดาวิดไม่ได้ปฏิเสธหรือแอบซ่อนปัญหาของพระองค์เอาไว้ คุณเองไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเช่นกัน นำภาระหนักในใจของคุณมาให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดในค่ำคืนนี้ และเชื่อวางใจว่า พระองค์จะทรงแบกมันไปพร้อมกับคุณ และนำความช่วยเหลือที่เหมาะสม มาในเวลาที่เหมาะเจาะพอดีขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องการการช่วยกู้บ่อยเหลือเกิน ทุกอย่างหลุดออกจากการควบคุมของเรา ก็ไม่มีแรงพอ คืนนี้ เราเข้ามา และเชื่อวางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เพราะเรารู้ว่า เมื่อใดก็ตาม ที่เราร้องขอ พระองค์จะตอบเราตามพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้พระบิดา เราไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆในชีวิตเราจะออกมาเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่า พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ แสนดีเสมอ และทรงอยู่ที่นี่ พระองค์กำลังทำงานเพื่อเราแล้วอยู่เบื้องหลัง เราจะตั้งความหวังไว้ที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวผู้เขียนสดุดียังกล่าวต่อไปในสดุดี บทที่ สามสิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขออย่าทรงอยู่ไกลจากข้าพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย ผู้ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์ ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิดให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอทรงเสด็จมาโดยเร็วเถิด เราขออธิษฐาน เพราะหลายสิ่งในชีวิตกำลังรุมเร้าเข้ามา แต่เราจะรอคอยเวลา และคำตอบอันสมบูรณ์แบบที่สุดของพระองค์ แต่ในเวลานี้ ขอทรงกู้เราจากความกลัวด้วยเถิด ขอยกเอาความกระวนกระวายทุกอย่างที่หนักอยู่บนเรา เรารู้ว่าชีวิตของเราปลอดภัยอยู่ในพระหัตถ์พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน